ใช้ใจบันดาลแรงอ่ะมันเติมแรงบันดาลใจได้เสมอแค่เราลุกขึ้นมาเติมนะแล้วเราจะรู้เลยว่าใครๆก็สร้างได้แรงบันดาลใจเนี่ย ขาดแรงบันดาลใจทำยังไงดี คือแรงบันดาลใจมันก็สำคัญนะ แต่บางทีอ่ะ หรือมันหลุดล่วงไปบ้าง มันรู้สึกเฟลมันรู้สึกแย่มันรู้สึกไปต่อยากอ่ะ บางทีแล้วก็ต้องใช้ใจเนี่ยแหละที่บันดาลแรง เราจะเอาใจบันดาลแรงของเราเพื่อให้มันเกิดแรงบันดาลใจอ่ะทำได้ยังไง อย่างแรกเลยกลับมาอยู่กับสมาธิของเรา ลองนั่งสมาธิดูบ้าง ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยการนั่งสมาธิมันยากอ่ะ ลองกลับมาอยู่ที่จุดศูนย์กลางของเรา อยู่กับ center เราเนี่ยแหละ แล้วใช้จุดศูนย์กลางของตัวเองใช้ center ของเราอ่ะ สร้างให้มันเป็นสมาธิเกิดขึ้น เวลาที่เราจะมีสมาธิอ่ะ บางทีไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้นะ แค่เรารู้สึกอ่ะ อยู่กับสมาธิอยู่กับจุดศูนย์กลางของเรา แล้วก็ให้ ค่อยๆให้ แล้วเราจะรู้เราจะเข้าใจเลยว่า เมื่อเรา center เราอยู่กับสมาธิอยู่กับจุดศูนย์กลางของเรา แล้วมันไปต่อได้อีก เราจะเริ่มมี แรงบันดาลใจ จากการที่ใจอ่ะ มาบันดาลแรง แล้วบางทีอ่ะ บางครั้งเรารู้สึกว่ามันวุ่นวาย บางทีโลกอ่ะไม่ได้วุ่นวายหรอกนะ มันวุ่นวายที่ภายในใจเราเนี่ยแหละ ถ้าใจเราไม่นิ่งใจเราวุ่นวายอ่ะ เราก็รู้สึกว่าโลกนี้มันช่างวุ่นวาย ภายนอกมันวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะ โซเชียลมีเดีย อยู่กับมันมากอ่ะ บางทีแล้ว มันก็ฟุ้ง มันก็วุ่นน่ะ ก็ลองวางโซเชียลมีเดียลงไปบ้าง ลองหยุดดูบ้าง ถ้าเราวางลงเราหยุดเราจะรู้เลยว่าอืมเอาจริงๆนะ แค่ไม่ใช้วันหนึ่งอะ ใจมันก็นิ่งขึ้นได้แล้ว ถ้าเราทำข้อแรกไม่ได้เรารู้สึกว่ามันยากอะการทำสมาธิอะ ให้เราวางโซเชียลมีเดียลงก่อน พอวางโซเชียลมีเดียแล้วอะ ใจมันส่งออกไม่ได้ใจมันไปต่อไม่ได้อะ เราก็กลับมาอยู่ข้างใน บางทีเราส่งใจออกตลอดเลยอะ มันต้องกลับมาอยู่ข้างในนะแล้วมันจะเข้าใจได้ว่า เฮ้ยมันโอเคนะ มีสมาธิอยู่กับตัวเอง แล้วก็วางโซเชียลมีเดียไม่วุ่นวาย ไม่สนใจข่าวสาร ไม่ได้แปลว่าเราปิดหูปิดตานะ แต่แค่เราวางลง เราเริ่มโอเคกับมันละ พอเราเริ่มมีสมาธิเราเริ่มวางโซเชียลมีเดียได้ ชีวิตเราอ่ะจะเริ่มช้าลง เพราะฉะนั้นข้อที่สามเลย ในการที่เราอ่ะจะใช้ใจบันดาลแรงเพื่อสร้างแรงบันดาลใจได้ ก็คือทำให้ชีวิตของเราช้าลงบ้าง สนุกกับการ slow life บ้าง คุ้นเคยกับ slow life บ้าง รู้สึกดีกับมันบ้าง ลองอยู่โดยไม่มีตาราง ลองอยู่โดยที่ไม่ต้องเปิดดู calendar ดูปฏิทิน ว่าเราจะทำอะไร เราจะใช้อะไร เราจะเดินแบบไหน ลองดูสิ แล้วเราจะรู้ว่าชีวิตที่ช้าลงเนี่ย มันเป็นเสน่ห์นะ เดินให้ช้าลง เคี้ยวให้ช้าลง เพื่อที่ใจจะมีสมาธิมากขึ้น สังเกตสิ่งรอบข้างบ้าง เพื่อที่เราจะมองเห็นอะไรที่กว้างขึ้น มองดูฟ้า มองดูตึก ก็ก้มลงมองดูต้นหญ้าบ้าง ดูดอกไม้บ้าง แล้วเราจะเริ่มเห็น ว่าจริงๆแล้วอะ ดอกไม้ข้างทาง ก็ดูสวยดี สิ่งแวดล้อมที่มันอยู่รอบตัว มันก็ดูดีนี่นา แล้วจริงๆแล้วนะ สิ่งที่ช่วยเราได้อย่างยิ่งใหญ่เลยอะ ก็คือธรรมชาตินี่แหละ อยู่กับธรรมชาติบ้าง ก้มมองดูต้นหญ้า ดูใบไม้ ดูดอกไม้แล้วอะ อยู่กับสีเขียวให้มากพอ อยู่กับธรรมชาติให้มากพอ กอดต้นไม้บ้าง เราจะรู้เลยว่าการกอดต้นไม้อะ มันช่วยได้เยอะเลยนะ เวลาที่เรากอดต้นไม้ เราจะรู้สึกได้ว่าต้นไม้โอบกอดเรา เวลาที่เราหายใจ เอาออกซิเจนจากต้นไม้ เราจะรู้เลยว่าเราอะต่างพึ่งพากัน slow life ให้พอ แล้วอยู่กับธรรมชาติให้มากพอ ให้สีของต้นไม้ มันช่วยเยียวยาเรา อีกเรื่องหนึ่งที่ดีมาก ก็คือเรื่องของดนตรี วันนี้เขามีคำกล่าวว่า ชนใดไร้ดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก ถ้าเราไม่ได้รักดนตรีเลยอะ เราอาจจะลืมความสุนทรี ความสบาย ความใส ความสวย รอบๆตัวก็ได้ แค่เรารักดนตรี เราจะรู้เลยว่าดนตรีก็ช่วยเยียวยาเราได้เหมือนกัน วันนี้ให้ดนตรีมันเยียวยาเรา ให้ดนตรีเนี่ย มันได้กล่อมใจของเราอะ แล้วก็ให้เราอะสนุก ยิ้มได้กับเสียงดนตรี สดชื่นกับเสียงดนตรี มีเสียงหัวเราะกับดนตรี แล้วก็ให้ดนตรีเนี่ย มันช่วยพาใจของเราอะให้เบิกบาน แล้วบางทีแล้วอะถ้ามันไปถึงจุดที่สุดจริงๆ ที่มันไม่ไหวแล้วอะแรงบันดาลใจมันหาย เหือดแห้งไป ทำสมาธิก็ไม่ได้ slow life ก็ไม่ไหว ใจมันฟุ้ง บางทีเราอาจจะต้องตะโกนออกไปบ้าง รู้ไหมว่าแค่การตะโกนอะมันเป็นการแสดงความรู้สึกที่มันไม่ได้ผิดอะไรเลย มันยิ่งใหญ่มันโอเคมากเลยแค่เราตะโกนออกไปนะเราจะเข้าใจได้เลยว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่มันทับอยู่เต็มอก หรือสิ่งหนักๆที่มันแบกอะ เราได้ผ่อนมันออกมาเราคลายมันออกมาทีเดียวเลยอะ ตะโกนมันออกไปบ้าง ร้องมันออกไปบ้าง ถ้าเราต้องรู้สึกว่า เราอยากจะตะโกนหรือเราอยากจะร้องไห้ ก็ทำมันเลยอย่าไปรอ ทำมันซะ ตะโกนมันออกไป ร้องไห้ให้พอตะโกนเสียงให้ดังพอแล้วเราก็จะเข้าใจแหละว่า มันแค่นี้เองอะ ใช้ใจบันดาลแรงอะมันเติมแรงบันดาลใจได้เสมอ แค่เราลุกขึ้นมาเติมนะ แค่เราลุกขึ้นมาทำอะ บางทีเราไม่ได้เติมเราไม่ได้อยาก ที่จะลุกขึ้นมาทำด้วยซ้ำ เวลาขาดแรงบันดาลใจก็เข้าใจแหละ ว่ามันไม่ได้อยากที่จะลุกขึ้นมาด้วยซ้ำอะแต่ลองดู ถ้าเราไม่ลองอะเราไม่รู้หรอก ลองใช้ใจบันดาลแรง มาผลักให้มันเกิดแรงบันดาลใจ แล้วเราจะรู้เลยว่า ใครๆก็สร้างได้แรงบันดาลใจเนี่ย สร้างให้เต็ม แล้วไปต่อ ศีลเสมอแล้วเจอกันเอ ApailuckTan